เคยฝันอยากจะสร้างตึกสูงๆไหมครับ หรือว่าออกแบบรถเจ๋งๆ ถ้าใครมาสายวิศวะเนี่ยต้องเจอด่านสำคัญด่านหนึ่งแน่นอน นั่นก็คือวิชาแคลคูลัสครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าไอ้คณิตศาสตร์ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเนี่ย มันเป็นหัวใจสำคัญของงานวิศวะได้ยังไง
คำถามนี้ผมว่าน่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ว่า เออ ไอการทำงานหน้างานเนี่ยที่ต้องลงมือทำจริง ๆอะ่ะ มันจะไปเกี่ยวข้องกับสมการอะไรที่มันดูยุ่ง ๆ บนกระดาษได้ยังไง มันเหมือนอยู่คนละโลกกันเลย แต่เชื่อไหมคะว่าจริง ๆ แล้วแคลคูลัสเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอย ๆ นะคะแต่มันคือพิมพ์เขียวที่ใช้สร้างโลกจริง ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละ
โอเค เพื่อที่จะเข้าใจว่าแคลคูลัสมันเชื่อมทฤษฎีเข้ากับการปฏิบัติได้อย่างไงเนี่ย เราต้องลองมองคณิตศาสตร์ในมุมใหม่กันก่อนครับ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะ แต่ให้มองว่ามันคือภาษาอย่างหนึ่ง เป็นภาษาที่ธรรมชาติใช้คุยกับเรา ภาษาแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ
คือคณิตศาสตร์เนี่ยมันช่วยฝึกให้เราคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล คิดเป็นระบบ มีขั้นตอน ซึ่งทักษะแบบนี้แหละครับที่สำคัญมากๆเลยในการวิเคราะห์ แล้วก็แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนในงานวิศวกรรม พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ
และนี่แหละละครับ คือหัวใจของมันเลยแคลคูลัสเนี่ยมันคือคณิตศาสตร์ที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงและการสะสมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนที่เราเหยียบคันเร่งรถยนต์ ความเร็วมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาใช่ไหมครับแคลคูลัสเนี่ยแหละที่ช่วยให้เราคำนวณอัตราเร่งได้ในทุกๆเสี้ยววินาทีเลย หรือลองมองไปที่เขื่อนใหญ่ ๆ ก็ได้ครับ มันช่วยให้เราคำนวณปริมาณน้ำทั้งหมดที่สะสมอยู่ในนั้นได้ ถึงแม้ว่าน้ำที่ไหลเข้ามา มันจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาก็ตาม
แคลคูลัสนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แนวคิดของมันเนี่ยถูกพัฒนามาเป็นร้อยๆ ปีเลย ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณนู่นเลยครับที่อาร์คิมิดิสพยายามจะคำนวณพื้นที่ของรูปทรงแปลกๆ จนกระทั่งมาถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ไอแซคนิวตันกับกอตฟริดไลบนิสเขาได้สร้างแคลคูลัสขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาฟิสิกส์จริง ๆ เลย อย่างเช่นการอธิบายการเคลื่อนที่ของดวงดาว เห็นไหมครับว่ามันเป็นเครื่องมือที่เกิดจากความพยายามที่จะเข้าใจโลกรอบตัวเราจริง ๆ
เอาละครับ ทีนี้เราจะดึงแคลคูลัสออกจากตำราเรียนกัน แล้วพาไปดูที่หน้างานก่อสร้างของจริงกันเลย มาดูกันครับว่าสมการพวกนั้นเนี่ยมันกลายมาเป็นตึกเป็นสะพานได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นความโค้งที่สวยงามของสะพานแขวนนะครับ หรือความแข็งแกร่งของคานที่ต้องรับน้ำหนักตึกสูงๆ รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังของสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้เนี่ย มันคือการคำนวณทางแคลคูลัสที่เรามองไม่เห็น มันคือพิมพ์เขียวทางคณิตศาสตร์ที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นจริงขึ้นมาได้นั่นเอง
หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ
คือวิศวกรเนี่ยเขาใช้สิ่งที่เรียกว่าอนุพันธ์ เพื่อหาจุดที่มันรับแรงกดหรือความเค้นสูงสุดบนคานแต่ละชิ้น แล้วก็ใช้ปริพันธ์เพื่อคำนวณแรงกดทั้งหมดที่กระทำลงบนฐานราก เพื่ออะไรน่ะเหรอครับ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าตึกทั้งหลังเนี่ยมันจะไม่ทรุดตัวลงมา นี่ไม่ใช่แค่การคำนวณเล่นๆนะครับ แต่มันคือการใช้คณิตศาสตร์ เพื่อรับประกันความปลอดภัยในชีวิตของคนเลยทีเดียว แต่ว่าพลังของแคลคูลัสมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่งานก่อสร้างเท่านั้นนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องมือสากลเลย ที่วิศวกรทุกสาขาต้องใช้ ลองดูที่ปกตำราเล่มนี้สิครับ คณิตศาสตร์สำหรับวิศวกรรมไฟฟ้า นี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่า ในสาขาที่เฉพาะทางมากๆ อย่างวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ย คณิตศาสตร์ขั้นสูงก็ยังเป็นรากฐานที่ขาดไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่ากระแสไฟฟ้าหรือสัญญาณต่างๆ เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในระดับไมโครวินาทีเลยนะครับ จะเข้าใจหรือออกแบบวงจรซับซ้อนได้ ก็ต้องใช้แคลคูลัสนี่แหละ คือพลังของมันนี่ครอบคลุมแทบทุกสาขาจริง ๆ ครับ อย่างในวิศวกรรมเครื่องกลนะ ก็ใช้แคลคูลัสจำลองการไหลของอากาศรอบๆ ปีกเครื่องบิน เพื่อสร้างแรงยก หรือในวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ล่ะ ก็ใช้สร้างอัลกอริทึมสำหรับกราฟิกสามมิติ ที่เราเห็นในเกมในหนังไงครับ คือทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่หุ่นยนต์ในโรงงานไปจนถึงยานอวกาศ ล้วนมีแคลคูลัสเป็นรากฐานทั้งนั้น มาถึงตรงนี้เราคงเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่าแคลคูลัสเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพานเลย เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกของทฤษฎีและแนวคิด ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่เราจับต้องได้ มันคือเครื่องมือที่ทำให้วิศวกรสามารถคาดการณ์พฤติกรรมของสิ่งต่างๆ ได้ สร้างแบบจำลองขึ้นมาได้ แล้วก็ลงมือสร้างโลกของเราขึ้นมาได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย แคลคูลัสเปลี่ยนไอเดียในหัว ให้กลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่จับต้องได้จริง ๆ ก็เหมือนกับที่คาร์ล ฟริดริช เกลส์สุดยอดนักคณิตศาสตร์เคยกล่าวไว้นั่นแหละครับว่า คณิตศาสตร์เป็นราชินีของวิทยาศาสตร์คำพูดนี้มันตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเลยว่า คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นแกนหลักของความรู้ทั้งหมด ซึ่งแคลคูลัสก็คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของราชินีองค์นี้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ การเรียนแคลคูลัสเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การท่องสูตรเพื่อไปสอบให้ผ่าน แต่มันคือการฝึกวิธีคิด คือการได้เลนส์พิเศษมาอันนึง ที่ทำให้เรามองเห็นและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัว และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการมอบเครื่องมือให้เราสามารถสร้างอนาคตขึ้นมาได้ด้วยตัวเองคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือ ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้ในมือ สิ่งต่อไปที่มนุษย์เราจะสร้างขึ้น คืออะไร